ฮอนวัดเลยหำลงลง เบิ่งพี่น้องทางกับเปิ้นเปิ้นแจ๊ะแจ๊ะฝนตกเนาะ เบิ่งคอนบาดใส่ผม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ที่ไหนก็ได้ที่นั้น
บ่ได้เสื้อบาทได้ปะ
เออ
ต้นมือแรกละ ลงมาแล้วเราก็ขึ้นมาจุดปริบุคุณถวายต้นเนาะ เพื่อได้พาได้เผยจะลงเลยลงมาถวายก็ลงเด้อมาแรกเด้อ ที่แรกเนาะเกณฑ์และครูบาอาจารย์เนาะ ได้ลงแต่ทุกปริบุคุณจะฝนตกได้ลงมาแล้ว
ยังมุนีวานาวาจนังสาธวาติภูไสยาม
กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสุขุสุขคน ตื่นมื้อเช้ามามื้อนี้สามีสิพาทุกคนลงตักบาตรญาติน้ำอยู่วัดพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันสินเพ่งสิบห้าค่ำเดือนแปดพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเข้าพรรษาพี่น้องมื้อนี้สิลงตักบาตรนะทุกคน เฮาไปเบิ่งเส้นทางการลงวัดแล้วก็มื้อนี้มันขี่รถไถลงพี่น้องหลายคนลงเนาะทุกคนเนาะ เป็นเรื่องนั้นเดี๋ยวติดตามรับชมรับเบิ่งพร้อมดีเลยพี่น้องไอโฟนกระตกอยู่ทุกคน แข่งฝนไปวัดมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นประมาณห้าโมงพี่น้องเนาะก็ เริ่มแจ้งมาแจ้งมานะทุกคน ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแต่เช้ากูมือเนาะ ตื่นมามื้อเช้ากับนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
กินลม เรื่องกินลมคือว่าเต็มคือไว้คือลม
สิได้ลงวัดอยู่บ่น้อมื้อนี้ แล้วก็เกมเครื่องพี่น้อง
ขันห้าทางนี้ได้อย่าแค่นี่แหละเฮานี่มันชุดเลย
เอาเก็บเครื่องแต่ว่านี้ได้ดู มันแว่ดูเลย มันต้องแบบว่า เฮ้ยไปซื้อเลยบ่เจ้าขนมนะ
ยังไม่ซื้อเลย
ที่เลิกขนมซื้อมา
เห็นนะกองอยู่นะ
โอ้บ่หำกับที่ลงวัดบ่หำมื้อนี้ฮะ อาเกย
โอ้ยเนาะมา
มื้อนี้ขี่รถไถไปเลยพี่น้องไอ้ทีมงานเอาก็ได้ ตอนนี้กำลังเตรียมไปวัดพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกยิบๆอยู่เนาะ เพิ่งขึ้นรถไถพี่น้องเอ้ยเนาะฝนก็ตกห้ามเป๊ะเบิด โอ้ขี่รถไถพี่น้องเอ้ย รถหลานทราย เอาแล้ว คุณว่า
ไปแต่หน้าผม
ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วนะทุกคนนะ วายวายฮอดวัดแล้วหำลงลง
ลง
มาหอดวัดแล้วก็พากันเฮาในวัดเนาะพี่ทุกคน ส่วนสามีมันเป๊ะหมดเลยทุกคนเลย ฝนตกห้ามเนาะ เบิ่งพี่น้องทางกับเปิ้นเปิ้นแจ๊ะแจ๊ะฝนตกเนาะ
หาเกตมันก็เป็นเสื้อแล้วก็เจอแล้วจ้า ชักอบอะไรเนาะเนาะ ยามฝน ลงมาเสื้อบาทบ่
เฮ็ดล่อๆหำเฮ็ดล่อๆ
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาปิ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ้นไปเสื้อชาปุ๊บ ขึ้นมาบ่าย ก็เลย ยาลูก มันมีลงบ่มียาละบ่ แล้วก็ไปลูก
ผู้สาวบุญมาเพิ่น
เอาผ้าของพี่อันนี้มัน จองแล้วลังปะไอ้นั่นด้วย มันไปเองเอง ห้าม แต่เด็กไปเฮ็ด ปีสองพันเก้าเต็งใจบริการ เต็งเอาให้ เดี๋ยวมีเบิ้งมันมีผู้ช่วยหนูเดี๋ยวบ่โหดเด้ เป้บ่ได้คุกเข้า โหโลดเป้โลด
ฮัลโหลฮัลโหล
นั่งที่นี่ มี
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
บ่ได้เสื้อบาทได้ปะ
ภาษาจะได้มีมาต่อ พอจะโลกคนโลกความสุขโลกนี้หายอย่าได้มีโลกสุดสุดนี้เป็นกระไดแก้วกระไดทองนั้น
ยังยังย่อน้อยนั่นนี่จะ
เด้
อาจจะเรียกความหวังนะมโนหรือว่าจะจะตั้งใกล้สอนกับมีกันอยู่ทิศพัดดอกไม้คุณนึกมาโปรโมทนาสมบุญสุกุศล
นั่งเลยจะจ้อยติ นั่งเลยจ้ะ
คุณข้าพสมบัญชาพระเท้าเอโนจะพัฒนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวัง ที่ว่าพูดภาษาจะได้มีเงินทองของเงินทองเกิดคนในโลกความสุขในนี้มีหายจะได้มี โดยกุศลตัวนี้ก็เป็นกระไดแก้วกระไดทองนั้นจะเป็นความหวังดังมโนหรือว่าจะจะพัฒนาโดยในการคุณให้บรรลัด โยกจะไปไฟหากายเวียนไปหาจตุมานมังเมฆจะจะคงกินแค่ลูกพุงเอา คือรู้เท้าจะชุดชื่นจะแสงจะยังเล่นให้เจ้าหงใจดังแสงไฟฟ้าลูกกันได้แบบรัฐคุณจะไปไฟหากายเวียน
เออเออเออ
มีไปหาจะตุมาจะมาเมฆจะจะคงกินแค่ลูกพุงเอาคือหงเท้าจะชุดชื่นจะแสง
ใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆเพื่อแจ้งบาทแล้วก่อนจ้ะ
จะยังเล่นให้เจ้าหงใจดังแสงไฟฟ้าลูกกันได้วันไหนดีกัน พูดพญานาควินิจายุวันโนสุภาสุภาพลาสาธุอันนี้เป็นการตกงาม อันนี้ก็อยู่ปัจจุบันก็มีเมเม
อาโล
โอ้โหหลัง นั่งเนาะ เอาเตียงหากรเตียงนั่งนั่งงบ
เฮ็ดต้นมื้อแรงละ ลงมาแล้วละก็ขึ้นมาจูดปริบุญคุณถวายต้นเนาะ เพื่อได้ผ้าได้เพื่อจะลงเลยลงมาถวายก็ลงเด้อมื้อแรงเด้อ นี่แหละเนาะเอาประจมบัญชาพ่อได้เกณฑ์และครูบาอาจารย์เนาะ ได้ลงแต่ชุดปริบุญคุณจะฝนตกได้ลงมาแล้วเออ นับยูเด้อไม่ออกเด้อขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนรสจดอยู่ในเมืองคนอย่าได้จนเงินใส่แพ้จะไหววิ่งว่อยวิ่งว่อยวอยตันแอวมุนคุณให้ลายฟ้านให้เจ้าได้ลายลายยักเจ้าจับใจชื่อค้าใช้ความเจ็บให้หลีกเว้นเว้นนั่นอย่าได้มี การกุศลส่วนบุญ
มีสวรรค์มีอะไรอ่ะ จริงๆนะ ห้าหู
อ่านี่อยู่ไปอยู่เจ้าตูเดินเจ้าผู้เฒ่าแก่แล้วเนื้อเอาหนังย่างเหินแต่ลูกเดิน
หลานเฮาหิวน้ำพี่น้องเอ้ย
อ่านี่อยู่ไปอยู่มากอ่าไม่ออกมีเงินอยู่ห้าพันดอกไม้คุณนึงมาเพิ่งมาโปโมทนาส่วนบุญส่วนกุศล เออเข้าพรรษาคือกันนอกขอให้เป็นบุญครับขอให้เจ้านั้นสุขสบายหายหอดใจอาวรณ์อย่าลำบากอาปะพิพินทินเชื่อหรือจะคาดไปแล้วยังดีอองต้องมีข้าวของนาแน่นใจซ้ำอันบ่ไหวกินยาสุมดยาสุบินกินแล้วให้เท้าขึ้นนะพี่น้องเด้อจ้าธ
พูดเตียุงกินข้าว ถึงมากทีก็คือเยอะอ้อเป็นสีเป็นอันนี้เนี่ย เขาเป็นเซยนะ กินน้อยนะเป็นเงินสิ้นมอนะมันละลายน้อยนะ อ่ะเห็นแล้วอันจะไม่จะไม่ได้อ่ะสิ้นมาตรงนี้จะไม่ได้สิ้นมาตรงนี้ไว้ลงเจ้าเว้าเนี่ยวันนี้โอ้แล้วคนนึงก็รับคนนึงก็ตื่น
ธัมโมกา สังโฆกา
ถ้ามันเจอบาทเอา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปิภูไสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ อะระหะโต ภะคะวันตังธัมโม ธัมมังนัมมาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนัมมา มิ อุกาสาวันทานิปันเต เจติยัง ปังสัพพะทาทาเน สุปาริเตขังสาลิเน ตาลุวหะวหะเนเคหะวัตุหิทิเตภมจายันตุเทวา สาลาตลาวิตาเม ยะคากันทัปปยาคาติกันตาสันติเก ยังมุนีวานาวาจนังสาทโว เมสุนันตุธรรมันสาวันนากโลยันมาทันตาธรรมันสายันกโลยันมาทันตา ยังพันเต วิสุงวิสุงลักนาทายาติสรเนนาจาหาปัญจศีลานินาจา มาตาติยมวิสุงวิสุงลักนาทายาติโย ไม่ไปประนอมทุกเกหอมและหาวเขาเทวดาผู้ข้าทั้งหลายได้ยังอยู่ตามวัดตามว่า เออทานาธานีที่นี้เป็นเขาขอให้พระแก่เจ้าตนตัดตองอุดมสมอุดมสมศรีสมไมตรีลงมารัต คอยพระแก่เจ้าตนอุดมสมไมตรีไมตรีจงเกิดมีแก่เจ้าตนตัดทองต่อลายาน ลงมาเอาของท่านแห่งผู้ข้าทั้งหลายได้ลงมาปอนบาทญาตินำคำจังหันในวันเดิม
มานี่คือเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวได้ลูกด้านมาเดี๋ยวนี้ ได้มีแค่ โอ้ต้นเขากินแล้ว กินมันมากินยังว่ามันไปโน่นกิน คนตรงไปไกล จักรแตน มันอยู่แต่ นึกว่าอย่างนี้นะแต่ว่าก็ปะเองก็ได้
อ่าทุกกับเจ้ากำเพื่อนานครูบาไปเพิ่นแล้วเอาลงเด้อ แม้แต่กับเจ้าคุณเจ้าบ้านและกับก็ได้ บางครูบาไปเพิ่นแล้วเขาโป๊เออเป็นเชื่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ คือนี้ว่าทุกโมง แล้วเนาะเขาจะมองเห็นคู่กับเขาเริ่มเลย เออ อันนี้ก็เพิ่มไปเพิ่มแล้วก็โป๊
เต็มใน มันลองดินใน
เงาเงา เงาอ่ะ ไปชอบไปชอบ เต็มแล้วได้ โอ้ฝนเอ้ยตกแห้งๆนะป้า โอ้ไปได้โน่เชื่อคือนักล่ะ
ไก่ไก่ โอ้ย ไก่บ่ออกมันนี่บ่เล็กไก่บ่ ไก่เลยออก ฝนก็ตกอยู่
ไว้ได้อย่าพูดละ เออ ชาลิงครับ ยังผู้นึงได้ไปทางข้างกันไหน เฮ้ยตะโนด
หยาดน้ำแล้วกับมือทุกคน เขียมมือพี่น้อง
กลับบ้านกลับบ้าน
คือว่า
เอาแล้วขันคนนี้ดิ ไปถือมาแล้ว เออขันคนนี้มา
ได้ป้าปีดกระโดดนี่
เพิ่นมาเด้อวันนี้พากันถวายสังฆทานเด้อ
โอ้ปานน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
งับ
สัมพุทธัสสะ วัตมิทัง อาจวะมะยะหัง
จองเอาไว้นะ ฮะ
อิปะทัง
จองพ่อจองจองเจ้าบอก
โน ตุ
เออ
อา
เฮ้ย
เอ
ไปเบ้รถ
ปากันตอง ปาไก่ที่
นี่เลยเวลาเพิ่มพัดมา
แม่เนี่ย
สาธุ สาธุ
โอ้น้ำก้นน้ำโหเนาะมันนี่เนาะ น้ำก้นน้ำโหคือเนาะกินเหล้าเนาะ <laughs> ก้นน้ำโหเมียน ไปเท่านี้นะ ว่านี่นะ
นี่นี่เอาไป
ว่านี่นะไปนะ
คืนนี้
มัดไว้ก็ไป
เปล่าให้จะไปเบิ่งนางไปพูดมาจะเบิ่งนางเย่มาเย่
เราได้มัดบอก ไม่ได้พูดบอก แก้ไม่แห้งอยู่แล้ว แห้งแก้ไม่ ไป
น้ำเล็กน้อยค่ะ บ้านน้ำน้ำกินน้ำน้ำกิน น้ำตัวเล็กข้าวแรกค่ะ ก็จะแม่ ข้าวหวาน เอาของแม่ได้นะนะ
แวะซื้อตัวกบน้ำทางพี่น้องนะอบอบ ส่งชิปพันพี่น้อง
จะเอาทุ่งหนึ่งบ่มันวะ
เยอะไปหลายคนเนาะ
เออได้ผู้เจ้าผู้จ้างผู้จะได้หลายได้นี่ นี่ว่าเจ้าหาเออว่ะ คันก็ยากว่าจะพอได้หมดมื้อนี้
ตอนนี้มาฮอตเทิร์ดแล้วนะทุกคนนะ สำหรับการลงวัดของเฮามื้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าทุกคนบ๊ายบาย